เอาง่ายๆคือถ้าส่งใครเข้าไปสำรวจนะครับมันก็เรียกได้ว่ามันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวที่จะให้คนเข้าไปแถมก็ไม่รู้นะนะว่าจะได้ข้อมูลส่งกลับมาหรือเปล่าตามหลักวิทยาศาสตร์ที่เราเข้าใจกันในตอนนี้นะครับหลุมดำมันไม่ใช่รูจริงๆแต่มันคือพื้นที่ในห้วงอวกาศที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาลจนไม่มีอะไรสามารถหนีมันออกมาได้มันเกิดจากการตายของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ดาวที่หมดเชื้อเพลิงมันก็จะยุบตัวลงกลายเป็นจุดที่เรียกได้ว่าหนาแน่นมีความหนาแน่นมากๆใจกลางนั้นที่เรียกว่า singularity รอบๆนะครับก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า event horizon มันเหมือนกับเส้นเขตแดนที่ถ้าสมมุติว่าเรามีการข้ามมันเข้าไปในจุดที่เป็นเส้นเขตแดนนี้ถ้าข้ามเข้าไปปุ๊บเราจะไม่มีทางที่จะกลับมันออกมาได้หลักฟิสิกส์ง่ายๆครับมวลมากก็จะมีแรงที่มากตามแรงโน้มถ่วงก็จะเยอะตามไปด้วยถ้าคุณตกลงไปในหลุมดำ เท้าของคุณโดนแรงดึงมากกว่าหัวหลายพันเท่าแปลว่าร่างกายของคุณเนี่ยก็จะถูกยืดให้ยาวจากจุดที่เข้าไปก่อนเขาถูกยืดไปตามทฤษฎีปรากฏการณ์ spaghettification ขนาดแสงที่เข้าไปในในนั้นนะครับถูกเข้าไปนิดเดียวนะครับก็ถูกยืดยาวจนเรียกได้ว่ามันบิดเบี้ยวแล้วค่อยๆเข้าไปสู่ภายในภาวะเอกฐานหรือ singularity ที่อยู่ในใจกลางของหลุมดำณจุดนี้นะฮะว่ากันว่าแนวคิดพื้นฐานอย่างพวกสถานที่เวลาหรือมิติที่พวกเราเคยคุ้นเคยและเข้าใจกันดีเนี่ยมันจะสูญเสียความหมายไปโดยสิ้นเชิง